ใส่น้ำตาลจ้า ใส่ปลาร้าลงไปจ้ะ แล้วจ้า เทปูอัดปลาม้าลงไปเลยจ้ะ ปูอัดกับมาม่า น่ากินบ่ทุกคน สั่วมาม่าปูอัด เผ็ดเผ็ดยั่วยั่วจ้า เสร็จแล้วจ้า